ไปครับหลังจากเราใส่เบ็ดเสร็จรอบแรกเราก็นั่งพักสักพักหนึ่ง นะครับผมแล้วเราก็พากันเดินเลาะดูนะครับผม ไปครับติดตามรับชมผลงานนะครับ ว่าจะมีแต้มมีตัวหรือเปล่านะครับผม ผมจะถ่ายเฉพาะตอนที่ว่าเราได้ตัวได้ ได้ตัวนะครับให้ได้รับชมกันนะครับ กับบรรยากาศเช้าๆหนาวๆครับผม ไปครับผม เอาผมแต้มแรกครับผม
หาเหลือก็ยืนกอดอกอยู่นั่นแหละ
ลุ้นลุ้น
หนาวแล้วคิดเอง
มาลุ้นกันครับ สายตึงทิ้งนิ่งครับผม
โอ้โห
ปลาหรือเปล่าวะแต่ผม
ปลานั่นแหละมันดึงนั่นแหละแต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า ผมปลาไหลจริงๆอะไรเนี่ยพาขึ้นไปพันข้างบนนู่น
จะอยู่หรือเปล่าประเด็น
เออ อยู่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 
ไอ้หลังนี่ผมใส่
ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่
ไอ้หลังนี่ผมใส่มั้ง
ตายไหมเนี่ย
อืม
โอ้ ได้ได้ครับผม
นะใส่ไปทั้งถุงเลยทุกคนใส่ไปทั้งเชือก
แหก
แต้มแรกครับ
ตัวไม่ใหญ่ เหมือนมันกินนานแล้วเนี่ย
นะครับ แต้มที่สองจะเป็นปลาหรือปลาอะไรนะครับติดตามรับชมผลงานนะครับผม
ปลาไหลมันปลาไหลน้อยมันจะกินก่อนโอ้ มันดึงมาง่ายจังไง
ปลาหรือเปล่า
ไม่ติดอ่ะ
ต้องพาขึ้นบนก่อน
แต้มที่สองนะครับผม มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ดูทีมงานยืนกอดอกดูครับผม
โอ้ ปะขอ
เอาเก็บ
โอ้โห ปักคอหน่อยครับผม
อื่นด้วยดิ
เก็บหมดใส่ไปทั้งนั้นเลย
เก็บครับผมแต้มที่สอง ไปดู
เก็บ
ไปครับผมขอติดตามแต้มต่อไปนะครับ อาพลก็บอกว่าสายตึงครับผม มาลุ้นแต้มต่อไปนะครับ
ทีหลังที่ผมใส่นะ โอ้โหเอาเหรอ
ไม่กูเลย
ของพันเหลือ
บอกแล้วจับ ดีๆ ไหลแล้วแหละ โอ้ไปนู่นแล้ว เชือกเป็นไงวะ โอ้โอ้ใหญ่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 
เอา โดนแล้วครับใหญ่ครับ
ครับ
โอ้ใหญ่เว้ยเฮ้ยตัวพอได้อยู่
โอ้ตะเหลือ ตะเหลือใส่หมานว่ะ
นี่อ่ะ
โอ้โห ไหนนี่
คืนไหมเบ็ดเบ็ดเราจะหมดแล้วเรา
ปืน
โอ้
เราหมด
สวยงามครับผมตัวนี้
เบ็ดเหลือเหลืออยู่สองอันเองนะ
เออ ไม่เดี๋ยวถ้าไหน ไม่ดึงก็จะเก็บมาเป็นสแปร์
แต้มที่สามครับ
โอเคครับ
ตัวใหญ่เลยครับผม
เอาเหลือถุงมา
มา
อ่าครับผมตัวนี้ตึงครับผม พันเหลือจกเลยพันเหลือ ดูสายครับนี่ เฮ้ยสู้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 ปลาไหล
ปลาไหลอะไร
ชัวร์ มาดูครับแต้มที่สี่ครับผม
สาม
เออแต้มที่สามครับผมโอ้โห
ไปไหนวะ
หลงหลงได้เยอะจัดจนหลงตัวครับ
เอายากหน่อยนะครับ มันเป็นป่าผากระชู โอ้ นี่เห็นหางอยู่เนี่ย เนี่ย
เออแต่ตัวไม่ใหญ่ว่ะ
โอ้ตัวไม่ใหญ่อ่ะ
เอาอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ตัวสวยอยู่
โอ้โหมันบิดทิพหายเลยเนี่ยมันบิดจะขาดแล้วเนี่ย
เบ็ดนี้เบ็ดอ่อนเลยนะครับผม
เออ
เออ
ปลาไหลตัวไม่ใหญ่ พอได้
อายุอายุแต้ม
แต่ตัวเหลืองนี่เลยว่ะ ตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่พอได้อยู่
ได้กินครับ
ไปครับชมผลงานแต้มต่อไปเลยนะครับ ชมกันยาวๆครับกับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆลงน้ำทีก็หำหดแล้วครับผม
แต่พ้นนี่อีกอันนึงเนี่ย
ตึงอ่ะ
เหมือนจะนะใช่ไม่ใช่
อ้าวของไอ้เล็กของไอ้เล็กเนี่ย
เบ็ดเนี่ย พาไปพัน
หลุด มาม้วนเก็บมาเอานี้ไปใส่แทน
เนี่ย เหยื่อหมดจริงๆเลยนี่ น่ะ
พาไปพันครับ
มีตัวมีตัว
อืมดูผลงานครับมันล่อบิดขาดครับตัวนี้น่าจะ
ขาดไปเลยครับ
เป็นโลนะครับ จาก การสันนิษฐานของ การหาปลาไหลมาสิบกว่าปีนะครับ
นี่ยาวแล้วนะขาดแล้ว
น่าเสียดายมากครับผมบิดขาดเลยครับผม
ถ้าบิดขาดน่าจะตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวใหญ่ โอ้ลกแทะ
บิดขาดเลยหลังเนี้ย
เอ้ย ลมลมลมมาครับ
มันเหี้ยเลย
มาแต้มแล้วครับผม
ตึงนะครับแต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้นะมันลก
โอ้โห โอ้ตึงเลย
เดี๋ยวลองดู
ไอ้ที่ยิงยิงปลาแล้ว
โอ้โหไอสัตว์มันบิดจะหลุดเลยอะ
อืม
ดูดิ
เออ
ลุงครับลุงครับ
ลุ้นกันนะครับ
อยู่หรือเปล่าเนาะ โอ้อยู่ครับอยู่อยู่
ตัวใหญ่ไหม
เอาเรื่อง
เฮ้ย
งาม
ว่าเอาเรื่องอยู่
อ่า โอเคครับน้อง
โอ้มันติด
โอ้ สุดยอดครับผมพี่น้องตัวนี้ ใสงามเลยครับ
กลืนอย่างเดียว
เบ็ดก็หมดเลยเฮ้ย
เบ็ดหมดแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปเก็บไปเก็บตรงนู้นมาอันนึงไปมาใส่ตรงนี้ไป
เฮ้ยนี่แหละ
เนี่ยไปเก็บ
อ่าเบ็ดหมดอ่ะ
เบ็ดหมด
เป็นหมดเลยดิ
ชิบหายแล้ว
ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ห้อยตรงนี้
เออตรงไหนก็ได้หยิบมาอันนึง
เนี่ย
ตัวเมื่อกี้อย่างงามเลยครับ
ตอนมันติดนานแล้วเนี่ยตัวอ่อนเปียกเลยไม่สู้เลย
นี่นะครับเหยื่อที่เราใส่เบ็ดปลาไหล
แล้วถ้ามันมีตัวมันต้องกิน
ดูผลงานรอบเช้านะครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมจะไป ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง
ผัดเผ็ดกินเลย
ที่บ้านเลยนะครับผม งานรอบเช้าครับผม ได้ทั้งปลาได้ทั้งหอยนะครับผม เหลือเทปลาเร็ว มาดูผลงานรอบเช้าถึงเที่ยงนะครับผม นี่ครับก็พอได้กินอยู่นะครับผม ปลาช่อนครับ นี่ปลาช่อนยิงเอานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ รอบเที่ยงครับผม เดี๋ยวไปติดตามชมรอบบ่ายนะครับ ว่าเราจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ก็จะทำกับข้าวแล้วนะครับผม ไปครับ สวัสดีครับ